สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สิลุงอุ๊ดสิมา ปลานิลเผาครับเผาเกลือครับนี่ตำแจ่ว บักพริกแห้งใส่กระเทียมบักนาวครับ ทาเกลือเผาเลยครับข้างในนี่ ใบมะกรูดข่าตะไคร้ครับ ปลานี่ก็ยัดตะไคร้ครับ มาเผาครับเดี๋ยวทาเกลือก่อน รอไฟก่อนพี่น้องดังไฟไว้ รอติดตามรับชมครับพี่น้องครับ ทาแป้งขาวๆก่อนพี่น้องก่อนที่เผา <laughs> ก่อนที่ฌาปนกิจก็ทาแป้งขาวๆก่อนพี่น้องนี่ ปลานิล ทาแป้งขาวๆก่อน นะพี่น้อง ใส่ไฟเลยครับเดี๋ยวไฟอ่อนก่อน ขีดเทาใส่ก่อนพี่น้องมันไฟแห้งหมด ไหม้ก่อนสุก อืม ใส่เลยครับนี่ ในระหว่างที่รอครับตำพริกถ่าครับ ปกลุกปกลุกปกลุกเลยพี่น้องตำแจ่วถ่ากัน ไฟแห้ง ใส่หีเท่าไว้ ตำแจ่วเด้อพี่น้อง เบิ่งหีบปลาไว้ถ่ายนั่นเด้อพี่น้อง ปิ้งปลานิลตลาดครับปลานิลซื้อมาจากตลาด ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่อยู่หกสิบ หกสิบเจ็ดบาทพี่น้องปลานิลตัวหนึ่ง ขออยากตำก่อนพี่น้อง ใกล้จะสุกแล้วครับ ปลานิลใหญ่ หยอดส่วนลงแล้วครับพี่น้องอืม ไฟอ่อนแล้ว หยอดส่วนลงโอ้พี่น้อง ยำสุกเลยครับ เหลือด้านนี้ท่านในสุกปานใดหัวมันแดงๆอยู่ครับ ใส่หัวอยู่ก่อน สุกแล้วพี่น้อง อืม งามดีเลยพี่น้อง พอดีเลยหวานหวานครับ รุ่นนี้กำลังหวาน สุกพอดีหวานพี่น้อง โอ้ย่างโดนอยู่ ตัวใหญ่พี่น้อง สุกแล้วพี่น้องใส่ถาดได้พี่น้องบัดนี้ บ่มันใส่จานใส่ถ้วยก็บ่ได้มันตัวใหญ่เอ้าพี่น้อง ใส่ถาดครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง จิ้มลงไป ผักแป้นครับ ผักอีเลิศ กินกับ พี่น้อง หนึ่งปลาตัวใหญ่ๆ กับน้ำจิ้มครับ หนึ่งปลาตัวใหญ่ๆแซ่บๆมาเลยพี่น้องมากินน้ำกันครับกินกับข้าวเจ้าก็แซ่บกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงอุ๊ด ชาแนล ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ